สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับการสนับสนุนการชมคลิปนะครับการไลค์การแชร์แล้วก็การคอมเมนต์นะครับ ผมรู้สึกมีความ สุขนะครับในการที่เพื่อนๆในหลายคนนะครับได้ติดตาม ฟังคลิปผมมาค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับใน ปริมาณถึงแม้ว่าจะ ไม่มากนะแต่ผมมีความรู้สึกว่า อุดมคติต่างๆแล้วก็ passion ต่างๆที่เรามีในครอบครัวฟุตบอลไทยเนี่ย มันจะทำให้เรานะครับมีสมาชิกเพิ่มขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้วงการฟุตบอลไทยเราเนี่ย อนาคตนะครับ จะมีความมั่นคงและก้าวหน้าอย่างแน่นอนครับ เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไปด้วยกันครับ ไม่มีใครรู้มากกว่าใครหรอกเราแค่ผมเองก็อ่านคอมเมนต์นะครับในการศึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนจากเพื่อนๆเช่นเดียวกัน ตอนนี้นะครับตรงไปตรงมานะครับเหมือนที่ผมมองเห็นเหมือนเรากำลัง ต่อต้านความเป็นสากล นะครับไม่ เดินสวนทางกับความเป็นนานาอารยประเทศ แน่นอนครับฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ยอย่างเอริกโทเฮียเนี่ย เขาจะมองในลักษณะที่ว่า ถ้าเกิดว่าท่านนะครับมีฝีเท้าอยู่ในระดับอาเซียนหรือในระดับประเทศ นะครับเอริกโทเฮียบอกว่าจะต้องยกระดับขึ้นมาให้สูงถึงระดับเอเชียหรือระดับโลกเสียก่อน ถึงจะมีสิทธิ์นะครับมาเล่นในทีมโปรของทีมชาติได้ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่จำเป็นจะต้องทำในวาระเบื้องต้นนะ ในการพัฒนาฟุตบอลในประเทศนั้นๆส่วนการพัฒนานะครับภายในตัวนี้ผมไม่รู้นะว่าเอริกโทเฮียได้ใช้โค้ชในประเทศในการฝึกเด็กนะครับเยาวชน มากแค่ไหนตัวนี้เราไม่อาจทราบได้นะครับเพราะเป็นเรื่องภายในของอินโดนีเซียเขา แต่ที่แน่ๆครับทีมชาติชุดใหญ่ของอินโดนีเซียใช้วิธีการโอนตัวครับ ใช้วิธีการโอนตัวซึ่งกฎหมายของอินโดนีเซียเขาเอื้ออำนวย ในในฐานะลูกเสี้ยวนะจากฮอลแลนด์ และเอริกโทเฮียเนี่ยถือว่าประโยชน์ของชาติมาอันดับหนึ่งก่อน เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลัง ถ้ายอมเป็นคนบาปเขาก็จะยอมเป็นคนบาปเพื่อให้ประสบความสำเร็จ นี่คืออุดมคติของเอริกโทเฮีย ซึ่งนะครับ ในแนวทางหรือวิธีการเนี่ย แนวทางเนี่ยผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้อง ในการเริ่มแรกที่เราจะต้องเข้าไปลงทะเบียนในฟุตบอลโลกให้ได้ก่อน นะครับและเอริกโทเฮียเชื่อถือ นะครับในดัชนีการรับรองนะ คือระดับการรับรองของสากลก็คือใช้นักเตะจากยุโรปทั้งทีม และใช้โค้ชจากนะครับยุโรปซึ่งเขาเชื่อมั่นในระบบนั้น แต่ของไทยเราเนี่ยมาถูกต้องคือใช้เราใช้ระบบ Japan Way ซึ่งมีวงกลมครอบครัวฟุตบอลรองรับ มีพีระมิดสองยอดและมีการสร้างทีมอย่างเป็นขั้นตอนอันนั้นน่ะ เรามาถูกต้องตามวิธีการ นะครับ แต่ทีนี้ครับตามวิธีการของเราเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันบกพร่อง สิ่งที่บกพร่องตรงไปตรงมาคือเราไม่เอานะครับ ในตามรูปแบบของสากล เรามีความรู้สึกต่อต้านด้วยซ้ำไป นะครับเรามีคำถามว่า เด็กอายุยังน้อยนะควรจะเล่นเยาวชนไปก่อน แต่เราไม่ดูโปรไฟล์นะครับเด็กว่าเด็กอยู่ในสโมสรไหน และเราไม่เชื่อถือ ระดับเกรดความสามารถอะคาเดมี่สโมสรนั้น ซึ่งบางทีเป็นสโมสรระดับยุโรปนะครับเราก็ยังติว่าอายุน้อย นะครับเรื่องแมตช์การแข่งขันเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย ไม่มีใครหรอกครับที่จะมามองว่า แมตช์การแข่งขันเราเห็นกับตาด้วยตัวเราหรือไม่ นะครับโดยที่เราคิดว่านะครับระดับที่เขาเล่นในสโมสรเนี่ยเป็นระดับที่เราต้องกังขา ในขณะที่ถ้าเป็นอินโดนีเซียนะครับ เขาจะไม่มีคำพูดแบบนั้นเขาจะบอกว่า คุณเล่นอยู่ในประเทศของคุณของเราเนี่ย แต่คุณยังไม่สามารถจะไปเล่นลีกใหญ่ได้เลย คุณยังเล่นอยู่ใน ตาม นะครับเมืองต่างๆของอินโดไม่สามารถจะติดเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองของทีมในระดับเอเชียหรือระดับโลกได้เลย ดังนั้นครับระดับฟุตบอลเนี่ยเขาถึงใช้เกณฑ์มาตรฐานของโลกใบนี้ในการกำหนด ส่วนเรื่องอายุต่างๆเนี่ย นะครับ อายุน้อย นะครับอยู่ในทีมที่มีมาตรฐานเกรดระดับโลกหรือในเกรดยุโรปเนี่ย นะครับดังนั้นมันจึงจะดีกว่านักเตะที่ นะครับมีอายุเหมาะสมแต่เล่นเฉพาะอยู่ในประเทศ ไม่สามารถจะไปติดนะครับตัวสำรองหรือตัวจริงในสโมสร หรือใน นะครับประเทศที่เขามีการพัฒนาแล้วทางด้านฟุตบอล จุดนี้ต่างหากครับ เป็นจุดที่เขาเรียกว่ามาตรฐานสากลเขารับรองหรือไม่ มุมมองเหล่านี้เลยครับเป็นมุมมองที่เราจะต้องปรับเปลี่ยน ให้เราสามารถเดินไปตาม วิถีครรลอง ของโลกใบนี้นะครับ เพราะว่าเราแข่งขันเนี่ยเราไม่ได้ทำทีมชาติชุดใหญ่ช้างศึกชุดใหญ่ของเรา ขึ้นมาเพื่อจะแข่งขันภายในประเทศ นะครับถ้าทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ยเป็นทีมที่จะต้องแข่งขันในไทยลีกของเรา หรือเป็นทีมที่จะแข่งขันเฉพาะภายในย่านอาเซียน หรือนะครับเราจำกัดวงแคบแข่งขันเฉพาะทีมที่มีแรงกิ้งต่ำกว่าเราเท่านั้น อันนี้เป็นเหตุผลที่เชื่อถือได้ครับว่านี่คือการทำทีมในลักษณะที่เราใช้ตัวผู้เล่น เน้นหนักภายในประเทศของเรา และนะครับ ส่วนทัศนคติที่มองฟุตบอลภายนอกอย่างผิดเพี้ยนเนี่ย โดยเฉพาะนักเตะนะครับที่อยู่ทั่วโลกนะครับที่อยู่ตามสโมสรใหญ่ๆในยุโรป ที่เป็นนักเตะไทยนะ นะครับซึ่งเรื่องการเป็นนักเตะไทยหรือนักเตะ ไทยอยู่ในประเทศไทยและนักเตะไทยที่อยู่ต่างแดน ทัศนคตินี้เราก็ยังไม่เคลียร์ นะครับ เรายังมีข้อแม้เรายังมีกำแพงกั้นอยู่มากมายเลย โดยไม่คิดถึงประโยชน์ของชาติเป็นหลัก โดยที่ไม่สนใจนะครับข้อกฎหมาย ว่าด้วยสัญชาตินะพรบสัญชาติของเรา ซึ่งระบุชัดเจนว่าเขาเหล่านั้นคือคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้ดูตรงข้อนี้ด้วยซ้ำไปนะครับในการตัดสินใจ และในวิธีคิด passion ต่างๆ ที่เราจะมุ่งไปข้างหน้ามันจึงไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเราตัดความเป็นไปได้ในส่วนที่มีเหตุมีผลและเป็นหลักสากลทิ้งออกไปเสียหมด นี่แหละครับเป็นเป็นปัญหาและอุปสรรค ที่เรายังยังไม่สามารถจะทำให้ ทีมชาติไทยของเราเนี่ย ในพศ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ให้เป็นทีมที่มีคุณภาพสูงสุด ได้ตามที่มันควรจะเป็น นะครับ และเราก็มาอนุมานนะครับมาคาดการณ์ ว่านักเตะ ที่มีฝีเท้าในระดับมาตรฐาน ที่เราควรจะให้ติดทีมชาติชุดใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บไม่ฟิต นะครับหรือมีคุณภาพไม่ดี นะครับโดยการถ้าเราจะเปรียบเทียบนักเตะสองคนนะ นักเตะสองคนนะ ที่ นะครับสมมุติว่ามีนักเตะสองคน คนหนึ่ง อยู่ในสโมสรใหญ่ในยุโรปนะครับถึงแม้ ว่าจะเป็นในระดับนะครับใดก็ช่าง กับนักเตะคนหนึ่ง อยู่ในไทยลีกของเราณวันนี้นะครับ ต้องขอออกตัวก่อนนะ ผมชื่นชมไทยลีกนั้นถ้าเกิดในใน part การพัฒนาหรือผมเป็นคนไทยนะ ผมรักไทยลีก ผมรักไทยลีกและผมต้องการให้ไทยลีกพัฒนาต้องพูดแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวท่านจะเข้าใจผมผิดอีกเพราะคนไทยชอบเข้าใจผิดๆเสมอ นะครับในเรื่องมุมมองและทัศนคตินี่ผิดเสมอ ผมออกตัวก่อนผมรักไทยลีกผมรักหลายๆทีมในไทยลีกและผมให้การสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงเวลาผมทำคลิปนะครับเพื่อการพูดถึงไทยลีกการพัฒนาเยาวชนเนี่ย หรือทีมยูต่างๆเนี่ย ผมแบ่งไฟล์ไว้ตรงนั้นเดี๋ยวแล้วผมจะพูดคุย นะครับเห็นจะเห็นว่านะ เมื่อ บี ยู แข่ง นะครับเมื่อ บี จี แข่ง หรือบุรีรัมย์แข่งเวลาผมทำคลิปเนี่ยผมจะสนับสนุนเชียร์เต็มที่เลย แต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่กัน ว่าถ้าท่านมีนักเตะสองคนที่จะต้องเอามาติดทีมชาติท่านต้องเลือกละคนหนึ่ง นะครับ เพื่อจะนะครับทำทีมชาติในระดับโปรนะเพื่อจะให้ทีมชาติเราสามารถสู้กับซาอุ สามารถสูสีกับญี่ปุ่นหรือเกาหลีได้ นะครับในอนาคตเนี่ย คนที่หนึ่งเนี่ยเขาเล่นอยู่ในลีกยุโรป ถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับใดก็ช่างของลีกยุโรปนะ กับอีกคนหนึ่งเล่นอยู่ในไทยลีก นะครับ ยังมีความคิดเพี้ยนๆนะที่บอกว่า เด็กคนนั้นได้โอกาส เพราะเขาไปเกิดอยู่ในไทยอยู่ในยุโรป หรือเด็กคนนั้นน่ะนะครับไปอาศัยอยู่ในยุโรปถึงได้มีโอกาสได้เล่น นั่นเป็นความคิดที่ใช้นะครับ ความเคยชินในความเป็นไทยของเราแท้ๆเลย ว่าถ้าเป็นเด็กไทยอยู่ในไทยนะมีโอกาสติดทีมชาติ เด็กที่อยู่ข้างนอกก็คงไม่มีโอกาสติดทีมคุณจะเอาเขาคืนเหรอที่เด็กเราไม่ยอม พัฒนาฝีเท้าและสามารถเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกได้ไม่สามารถจะเล่นกับพรีเมียร์ลีกได้อะ คุณจะเอาคืนเขาเหรอ คุณจะไปสู้กับระดับโลกเหรอครับ คุณไม่ยอมรับมาตรฐานสากลนี่ถ้าพูดแบบนั้นนะ นะครับจะไปปรามาสนะครับว่าเด็กที่อยู่ในยุโรปเพราะเขาไปเกิดที่นั่น นะครับเด็กไทยในยุโรปเพราะเขาไปเกิดที่นั่นหรือเขา ได้มีโอกาสเพราะเขาไปพูดภาษาเก่ง นะครับข้อที่หนึ่งเขาพูดภาษาเก่งและโค้ชเห็นเขาบ่อยๆนะ ข้อที่หนึ่งโค้ชเห็นเขาบ่อยๆนะโค้ชฝรั่งเห็นเขาบ่อยๆเพราะเขาไปเกิดที่นู่น โค้ชฝรั่งชอบเพราะเขาสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันได้ โค้ชฝรั่งชอบนะครับเพราะว่าโค้ชฝรั่งเนี่ยได้เห็นเขาเล่นทุกวัน เห็นไหมครับว่า ข้อที่เป็นข้อมาตรฐานที่นะครับไม่ได้มาตรฐานเหล่านี้เนี่ย มันเป็นคำพูดของทีมสเกลทีมชาติไทยเราทั้งหมดเลย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แย่มากพอที่เขาจะพอที่จะเข้าใจผมพูดไหมครับ คือเราเอามาตรฐานความคิดของเราอะ ไปพูดแบบนั้นโดยที่เราหยิ่งผยองเหลือเกินว่าระดับทีมระดับนักเตะของเราเนี่ย เทียบเสมอได้กับโอลิมปิกลียงเทียบเสมอได้กับคาสรูเทียบเสมอได้กับ ทีมในพรีเมียร์ลีกหรือทีมในเยอรมัน ทีมในสเปนอย่างนี้ฮะ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ผิดครับผมกากบาทผิดด้วยโตๆเลยนะว่ามันผิดคิดไปนะมันผิดครับ เพราะว่านะครับ เราเอาอุดมคติของเราไปคิดในระดับสากลได้ยังไงครับมันน่าอายครับ มีเหรอครับที่โค้ชในยุโรปเขาเนี่ยจะมองว่าเด็กคนนี้อ๋อเนี่ยเกิดฝรั่งเศสนะเด็กมาจากไทย มาคัดเนี่ยไม่ให้ผ่านหรอกเพราะว่า ไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะ ฝีเท้าแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างเอาเด็กนะครับที่ฝรั่งเศสติดดีกว่า ท่านคิดว่านะโค้ชโค้ชในยุโรปเขาเนี่ยที่เขาไม่เอาเด็กไทยเนี่ย ท่านคิดว่าเขามีอคติเหมือนเราเหรอครับ ถ้าเขาคิดแบบนั้นนะ วงการฟุตบอลในยุโรปไม่มีทางเจริญขึ้นมาถึงในวันนี้หรอก แต่ความคิดแบบนี้มันเป็นกรอบความเป็นกรอบความคิดของคนไทยเราหรือเปล่า นี่แหละครับ ที่เราไปตั้งข้อสังเกตว่าถ้าคนไทยในยุโรปมานะ เขาไม่ได้เกิดที่ไทยหรอกเขาไม่รู้วิถีบอลไทย ถ้าเด็กไทยในยุโรปมานะ เราไม่ได้เห็นฝีเท้าทุกวันหรอก ถ้าเด็กไทยในยุโรปมานะ เขาพูดภาษาเราไม่ได้การสื่อสารไม่ดี นะมันอาจจะทำให้เราทีมเราเสียก็ได้ นี่คุณนี่คุณกำลังจะ ตั้งข้อแม้นะโดยอนุมานโดยคิดว่าไอ้ที่เด็กไทยเราไม่สามารถจะเล่นในยุโรปได้เพราะเหตุผลพวกนี้ และเราก็มาตั้งข้อแม้ตั้งบรรทัดฐานนะตั้งกำแพงไว้ เพื่อที่จะกีดกันคนไทยแท้ๆที่อยู่ในยุโรปนั่นแหละครับ นี่ผมบอกไว้เลยครับว่าความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ นอกเหนือนะ ที่จะไม่พัฒนาแล้วนะ ยังเป็นความคิดนะครับที่กีดกันการพัฒนาและมีทัศนคติที่แคบมากๆไม่ยอมรับเนี่ยที่ผมพูดในต้นคลิปไงครับว่า ไม่ยอมรับหลักการสากล แต่การทำทีมกลับจะทำทีมไปแข่งกับสากล นี่ครับมันมันเป็นปัญหาและอุปสรรคนะทำให้ทีมชาติไทยของเราไม่เป็นระดับโปร คำว่าโปรถ้าคุณจะปฏิเสธคำว่าทีมโปรนะ ถ้าคุณจะเอาทีมสมัครเล่นหรือทีมที่ยังไม่ full team ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไปแข่งขันกับชาวโลกเขาอะ สิ่งนั้นนะถ้าไม่มีโค้ชอิชินั่งอยู่ตรงนั้นนะ ถือว่าเป็นการทำทีมแบบดันทุรังครับ แต่พอมีโค้ชอิชินั่งอยู่ตรงนั้นผมไม่ได้อวยอิชินะ นักเตะเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาการทางด้าน passion และฝีเท้าดีขึ้นได้ ตรงจุดนั้นเนี่ยผมสนับสนุน ที่จะทำให้นักเตะไทยเราเนี่ยมีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะสู้กับชาวโลกเขาได้ แต่นะครับคำว่าทีมชาติไทยที่มีแฟนบอลนับแสนนับล้านคนเชียร์เนี่ย ไม่สมควรนะครับที่จะมาทดลองหรือมาทำการพัฒนาในทีมเด็ดขาด ควรจะเป็นทีมพร้อมใช้ ควรจะเป็นทีมพร้อมออกศึกจริง และนะครับที่สำคัญที่สุดที่น่าเสียใจที่สุดคือ ทรัพยากรทั่วโลกเรามีทรัพยากรในไทยนะเราก็มี เรามีนักเตะระดับเกรดนะครับใกล้เคียงกับเอเชียหรือระดับเอเชียเกือบครึ่งทีมแล้วตอนนี้ แต่การติดทีมนะครับ ไม่สม่ำเสมอ นักเตะที่เป็นยังบัตร นะครับเมื่อตั้งแต่กลางปีที่แล้วเนี่ย ก็มีฝีเท้าใช้ได้หลายคนแต่ติดทีมไม่สม่ำเสมอ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่อิชินะครับพยายามที่จะขยายฐาน ในการที่จะดึงนักเตะขึ้นมาติดทีมชาติอันนี้ผมเข้าใจได้ แต่สิ่งที่แฟนบอลทั่วประเทศเนี่ย ยังคลางแคลงใจอยู่ก็คือ แมตช์หรือทัวร์นาเมนต์ที่เรากำลังแข่งขันเป็นทัวร์นาเมนต์ major ของฟีฟ่าซึ่งต้องใช้ ทีมชาติชุดที่ดีที่สุดครับในการแข่งขัน ถ้าเราละเว้นตรงนี้ก็แสดงว่าเราเอาทีมอะไรก็ได้แข่งในระดับ major ได้ตลอดไป โดยเราเชื่อมั่นในเทคโนโลยีในการดูความฟิตด้วยสายตา ดู speed บอลด้วยสายตา และเราไม่ยอมรับระดับฟุตบอลของโลกใบนี้ ว่าระดับฟุตบอลหรือเกรดฟุตบอลมันมีจริง ในระดับฟุตบอลของยุโรปไทยแล้วก็เจลีก ถือว่าระดับฟุตบอลทั่วโลกเนี่ยเสมอกัน เขาทำอะไรกับเราเราก็ทำแบบนั้นกับเขาตาต่อตาฟันต่อฟันเลยครับ ผมคิดว่าผิดนะมองในมุมนั้นน่ะ แค่คิดก็ผิดแล้วครับ แสดงว่าเรามีความคิดนะครับต่อต้านสากลและไม่ไปตามครรลองของ ระดับฟุตบอลทั่วโลก พอเราไม่ยอมรับในจุดนี้เนี่ย เราต้องใช้แท็กติกของอิชิในการตั้งรับ ในการที่จะเล่นในลักษณะเป็นรองเสมอ และ สิ่งที่มันสามารถทำให้ทีมชาติไทยเราชนะได้ที่ผ่านมาจะเฉียดนะ ล้วนแล้วแต่ใช้ศักยภาพของนักเตะชั้นยอดที่มีอยู่น้อยนิดในทีมนะ เพื่อจะให้ทีมเราชนะสักหนึ่งลูกหรือสองลูก แต่สิ่งที่แลกมากับหนึ่งลูกหรือสองลูกทำให้นักเตะเราบาดเจ็บ สิ่งนี้ต่างหากครับ เป็นสิ่งที่ผมเรียกว่านักเตะระดับชั้นยอดต้องมาแบกทีมเนี่ย สิ่งนี้ต่างหากครับเป็นสิ่งที่คุณมาบอกว่านักเตะที่มีฝีเท้าระดับโปรมีแต่พวกบาดเจ็บมีแต่พวกที่ไม่ฟิต ก็เพราะเรายิ่งทำทีมแบบนี้แหละครับ นักเตะที่เขามีฝีเท้าระดับเอเชียในทีมของเราซึ่งมีไม่กี่คนเนี่ย เผลอๆนะเขาอาจจะบาดเจ็บยาวเขาอาจจะต้องแขวนสตั๊ดก็ได้ ก่อนเวลาอันควรก่อนจะถึงฟุตบอลโลกเพราะวิธีคิดนะครับที่กลับด้านกับโลกใบนี้เนี่ย เพราะวิธีคิดที่เราคิดจะไปตีเสมอกับทีมในระดับยุโรปหรือในญี่ปุ่น โดยที่เราไม่ยอม นะครับไม่ยอมรับระดับฟุตบอล เราไม่ยอมรับในเมื่อเราไม่ยอมรับระดับฟุตบอลแล้ว วิธีการฝึกซ้อมใน academy ของเรา วิธีการเล่นของเรา จึงมีความทะนงตัว ไม่ยอมฝึกในขั้น basic นะครับให้มีพื้นฐานที่แน่นกว่านี้โดยคิดว่าเท่านี้ก็สามารถสู้เขาได้ชนะเขาได้แล้ว บทเรียนเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับทีมชาติหรือทีมเยาวชนหรือทีมสโมสรเรามานักต่อนักแล้ว แต่ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าสโมสรในหลายสโมสรในไทยเนี่ย กำลังพัฒนาขึ้นมาอย่างน่าสนใจ ไม่ว่าจะใช้นักเตะไทยหรือนักเตะต่างประเทศต่างก็ร่วมกันที่จะทำให้ทีมยกระดับขึ้น เพื่อจะแข่งขันกับเอเชียได้แต่เราต้องยอมรับว่ามันยังไม่ใช่วันนี้ มันยังไม่ใช่วันนี้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมชาติหรือทีมโปรที่ผมเรียกเนี่ย เรามีนักเตะที่เขามีฝีเท้านะครับในระดับเอเชียหรือระดับที่สามารถสู้กับยุโรปหรือเอเชียได้เนี่ยอยู่ทั่วโลก เขาพร้อมจะเล่นอยู่แล้ว เพียงแต่เราติดต่อประสานงานและทำสำมะโนประชากรฟุตบอลให้ครบถ้วน ในการดึงตัวนักเตะเหล่านั้นเข้ามาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำครับมันเป็นหน้าที่ ทัศนคติองค์รวมและวิธีการคิดจะต้องตรงครับ เวลานี้นะ ถ้าเราไม่มีนักเตะดีๆนะอย่างนาธานเจมส์นะครับอย่างจูดเบลนะครับอย่างเอราวันกาเดเย่ หลายๆคนครับ แม้กระทั่งซินวาแม็กเซสนะครับ หรือนะครับแม้กระทั่งพีรวัตรฟินบาว ก็สามารถติดทีมได้ถ้าเราไม่ตั้งข้อแม้มากมายที่เราจะไปตีเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ เรากำลังจะไปตีเสมอกับโอลิมปิกลียง เรากำลังจะตีเสมอนะ กับนะครับทีมในลีกสเปน เราคิดจะตีเสมอทั้งหมด นะครับและเราก็มองนักเตะไทยที่อยู่ต่างประเทศเป็นคนอื่นไม่ใช่คนไทยด้วย นี่คือสิ่งที่ผมพูดตรงๆเลยว่าทัศนคติพวกนี้เราต้องลบลบออกให้หมด เราดูชบาแก้วเป็นตัวอย่างครับ มาดามแป้งนะ่ะ สร้างทีมหญิงขึ้นมาไม่เคยมีอุดมคติในลักษณะที่ไม่มีสาระแบบนี้เลย นะครับเราต้องยกระดับมุมมองเราขึ้นอีก ถ้าระดับมุมมองหรือ passion อุดมคติไม่ถึงนะครับ ไม่มีทางเลยที่เราจะไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกได้ จุดนี้ครับเป็นจุดสำคัญ และท่านต้องแยกแยะด้วยว่าผมไม่ได้ต่อว่าอิชิอิ ผมเข้าใจทุกอย่าง แต่สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันนำพาไปในทิศทางใดก็ได้ แต่ความสามารถอิชินะครับ วิธีคิดขั้นตอนของอิชิ ผมไม่เคยมีข้อสงสัย แต่ฐานพื้นฐานของทีมชาติเราเนี่ยต้องยกระดับขึ้นอีกครับ ต้องยกระดับขึ้นอีก และต่อเติมด้วยแท็กติกของอิชิ มันถึงจะสามารถประสบความสำเร็จ และทำให้เกิดความเป็นจริงขึ้นได้ในสถานะตอนนี้เนี่ย ที่สมาคมฟุตบอลของเราต้องการการช่วยเหลือ ต้องการกำลังใจและต้องการการสนับสนุนอย่างยิ่ง นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมอยากจะสรุปให้ฟังชัดๆ ชัดที่สุด ก็อยู่ที่ว่าท่านจะสามารถนะครับ เก็บเกี่ยวรายละเอียดได้มากแค่ไหน แต่ถ้าใจเราเนี่ยมีอคติเสียแล้วเนี่ยมันปิดกั้นเนี่ย ก็ไม่จะสามก็จะไม่สามารถเข้าใจได้ แต่ผมเชื่อนะครับว่า ผมพูดไปเรื่อยๆเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้เนี่ย ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดแล้วแหละ กับวงการฟุตบอลไทย กับฟุตบอลทีมชาติไทย ประเด็นอื่นเนี่ยเป็นประเด็นรองทั้งสิ้น ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในหน้าสิ่วหน้าขวาน ทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชีย คือทัวร์นาเมนต์หลัก ที่เราทุกคนที่เป็นแฟนบอลไทยควรจะจับตามองและให้ความสำคัญนะครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจ ดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.